เจ้าหน้าที่กู้ภัยโรยตัวช่วยคนงานร้อยสายไฟใต้ดินพลัดตกท่อลึก สิบ เมตร บนถนนติวานนท์เจ็บสาหัส เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกแปด ร้อยตำรวจโท นิคมถัดพลกังรองสวป สภ.เมืองนนทบุรีรับแจ้งมีคนงานโครงการร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินพลัดตกลงไปในท่อขนาดใหญ่ ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดปากซอยติวานนท์ สิบ ถนนติวานนท์ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมืองนนทบุรีไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิปอเต็กตึง ที่เกิดเหตุถนนติวานนท์ฝั่งมุ่งหน้ากระทรวงสาธารณสุขบริเวณไซต์งานโครงการร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน พบว่ามีการยกแผ่นปูนออกให้คนงานลงไปทำงานภายในท่อขนาดใหญ่ความลึกประมาณ สิบ เมตร ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาที่ก้นบ่อพบคนงานที่ตกลงไปทราบชื่อนาย และอายุ สามสิบ ปีชาวกัมพูชาได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทกซึ่งมีเพื่อนคนงานลงไปคอยดูอาการจึงได้ประสานอุปกรณ์กระเช้าเพื่อลงไปช่วยเหลือคนเจ็บใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้ก่อนกู้ชีพพระนั่งเกล้าเร่งนำตัวส่ง โรงพยาบาล เพื่อนคนงานเล่าว่าหลังเลิกงานขณะกำลังใช้รถเครนเพื่อยกแผ่นปูนปิดปากท่อ เพื่อคืนพื้นผิวจราจรปรากฏว่านายและพลาดถอยหลังตกลงไปในท่อจนได้รับบาดเจ็บจึงได้ประสานขอความช่วยเหลือ และนำคนเจ็บขึ้นมาได้